สกรระดับตำบลขุนคงขอนำเสนอข้อมูลเพื่อประกอบการประเมินกศนตำบลต้นแบบ ห้า ดี Premium ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สกรระดับตำบลขุนคง ตั้งอยู่ที่โรงเรียนวัดขุนคงหลวง หมู่ที่ ห้า บ้านขุนคงหลวง ตำบลขุนคง อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่ โดยมีนางสุนันท์นาหลวงเป็นผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอหางดง และนางสาวแสงระวีแก้วรากมุกตำแหน่งครูกศนตำบลขุนคง ด้านที่หนึ่งครูมีสมรรถนะ ในการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพในระดับต่างๆ
Good teacher.
ครูกศนตำบลขุนคงมีการพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ มีการพัฒนาความรู้เพื่อนำมาจัดการเรียนการสอนให้มีคุณภาพ มีการรวบรวมศึกษาข้อมูลพื้นฐานสภาพปัญหาความต้องการของพื้นที่ความจำเป็นที่เกี่ยวข้อง เพื่อประกอบการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีของสกรระดับตำบลขุนคงที่สอดคล้องกับนโยบาย และจุดเน้นการดำเนินงานของสำนักงาน กศน มีการจัดทำข้อมูลในระบบฐานข้อมูล เพื่อการบริหารจัดการสำนักงานกศน หรือ ดี เอ็ม ไอ เอส ที่เป็นปัจจุบัน มีการวิเคราะห์ศักยภาพของกลุ่มเป้าหมาย และสำรวจความต้องการของผู้เรียน เพื่อนำมาจัดการเรียนรู้ให้เหมาะสมกับความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย มีการจัดทำแผนการเรียนรู้รายสัปดาห์ บันทึกหลังการสอน รายงานผลการลงทะเบียนของผู้เรียนพร้อมทั้งแจ้งให้ผู้เรียนทราบ ในภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีนักศึกษาในความรับผิดชอบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานแยกเป็นระดับ ดังนี้ ระดับประถมศึกษาจำนวน หก คน มัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน สี่สิบ คน มัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน สามสิบเก้า คน รวมนักศึกษาทั้งสิ้นจำนวน แปดสิบห้า คน มีนักศึกษาในความรับผิดชอบเข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ยี่สิบ ชั่วโมงขึ้นไปคิดเป็นร้อยละ แปดสิบ มีนักศึกษาเข้ารับการทดสอบการศึกษาระดับชาติ เอ็น เน็ต รวมทั้งสองภาคเรียนคิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบเจ็ดจุดเจ็ดแปด นักศึกษาเข้าสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียน ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีนักศึกษาระดับประถมมต้นมปลายจำนวน สี่สิบสาม คน เข้าสอบ สามสิบเจ็ด คนคิดเป็นร้อยละ แปดสิบหกจุดศูนย์ห้า ด้านที่ สอง สภาพแวดล้อมทางกายภาพของกศนตำบลดึงดูดความสนใจ และเอื้อต่อการเรียนรู้ Good Place Best Check In สกรระดับตำบลขุนคงมีอาคารโดยสภาพอาคารนั้นมีความมั่นคงเป็นสัดส่วนและปลอดภัย มีการจัดสภาพแวดล้อมโดยยึดหลัก ห้า สคือ สสาง สะดวก สะอาดสุขลักษณะสร้างนิสัย ซึ่งทำให้ผู้มาใช้บริการเกิดความรู้สึกเป็นมิตร และมีความสุขในการเข้าใช้บริการ มีการแสดงข้อมูลสารสนเทศตามบริบทของสกร ระดับตำบลขุนคงที่เป็นปัจจุบันมีเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของตำบลตามบริบทของพื้นที่ มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่หลากหลายเอื้อต่อการเรียนรู้ เช่นโต๊ะเก้าอี้คอมพิวเตอร์ เครื่องฉายโปรเจคเตอร์ เป็นสถานที่ที่ใช้ประโยชน์ จากเทคโนโลยีการเรียนรู้ของผู้ใช้บริการ ได้แก่อินเทอร์เน็ต Wi-Fi สื่อการเรียนรู้ออนไลน์ มีจุดเช็คอินของผู้เข้าใช้บริการ มีการทำรหัส คิว อาร์ Code เพื่อใช้ในการศึกษาเรียนรู้ข้อมูลต่างๆ มีการจัดแหล่งเรียนรู้ส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียน เช่นด้านเศรษฐกิจพอเพียงด้านประชาธิปไตย ด้านการส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต ด้านที่ สาม กิจกรรมการเรียนการศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือการศึกษาต่อเนื่อง หรือการศึกษาตามอัธยาศัยมีความทันสมัยมีประสิทธิภาพในการให้บริการ Good Activities สกรระดับตำบลขุนคงมีการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการศึกษา เช่นการศึกษาขั้นพื้นฐานด้วยระบบออนไลน์ โดยมีห้องเรียนออนไลน์ มีการใช้ คิว อาร์ Code ส่งเสริมการอ่านในงานอัธยาศัยการใช้โปรแกรม อีบุ๊ก เป็นสื่อ ในการเรียนรู้เพื่อให้ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา ด้านที่ สี่ ภาคีเครือข่ายร่วมจัดส่งเสริมสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตได้อย่างมีคุณภาพ Good Partnership สกรระดับตำบลขุนคงมีการจัดทำทำเนียบภูมิปัญญาท้องถิ่นแหล่งเรียนรู้ และภาคีเครือข่ายที่เป็นปัจจุบัน เพื่อใช้เป็นข้อมูลในการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต มีภาคีเครือข่ายในพื้นที่ร่วมวางแผนร่วมนิเทศประเมินผลและเครือข่ายได้สนับสนุนทรัพยากรอาคารของสกรระดับตำบลขุนคง เพื่อใช้เป็นสถานที่ในการจัดการเรียนการสอนให้กับประชาชนในพื้นที่ มีอาสาสมัครกศนตำบล อาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน และคณะกรรมการกศนตำบล ที่ร่วมกันส่งเสริมสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตได้อย่างทั่วถึงและมีคุณภาพ มีการจัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือร่วมกับภาคีเครือข่ายในพื้นที่ตำบลขุนคง เพื่อดำเนินการจัดการศึกษาต่อเนื่อง และการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตในชุมชน ด้านที่ ห้า มีนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์สามารถนำไปใช้ได้จริง Good Innovation สกรระดับตำบลขุนคง มีการนำนวัตกรรมมาประยุกต์ใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน เพื่อให้ชุมชนเกิดการเรียนรู้ตลอดชีวิต โดยการนำนักศึกษาการศึกษาขั้นพื้นฐานมาเรียนรู้ฐานปุ๋ยพอเพียงเลี้ยงชีพได้ จัดกระบวนการเรียนรู้เพื่อพัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์ของผู้เรียน โดยใช้องค์ความรู้จากแหล่งเรียนรู้ โดยได้จัดทำนวัตกรรมการพัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์ของนักศึกษาสกรระดับตำบลขุนคง โดยใช้ฐานการเรียนรู้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ปุ๋ยพอเพียงเลี้ยงชีพได้ มีการดำเนินการดังนี้ หนึ่ง สกรระดับตำบลขุนคงได้ดำเนินการประสานงานเพื่อพัฒนาแหล่งเรียนรู้บ้านกาดตำบลขุนคง เดิมเป็นแหล่งเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงใช้ประโยชน์ในการเรียนรู้ด้านการศึกษาอยู่แล้ว และจะพัฒนาเป็นฐานการเรียนรู้ ฐานปุ๋ยพอเพียงเลี้ยงชีพได้ ซึ่งมีปุ๋ยหมักอินทรีย์แบบกลับกอง ไม่กลับกองและปุ๋ยน้ำหมักชีวภาพ และสอดคล้องกับความต้องการซึ่งผู้เรียนและผู้รับบริการได้เรียนรู้การฝึกทักษะในขั้นตอนการเรียนรู้แหล่งเรียนรู้ด้านเศรษฐกิจพอเพียง และเป็นการฝึกทักษะในแต่ละฐาน สอง สกรระดับตำบลขุนคงได้ดำเนินการโดยนำนักศึกษามาศึกษาองค์ความรู้ในฐานจากวิทยากรภูมิปัญญาท้องถิ่นพร้อมฝึกปฏิบัติทักษะ เพื่อให้เกิดความรู้และประสบการณ์โดยการรวมกลุ่มเพื่อถอดองค์ความรู้ สอง สาม สี่ โดยใช้ใบงานสรุปมาเป็นแผนผังความคิด Mind Map ออกมานำเสนอเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้และวิทยากรเติมเต็ม สาม ให้นักศึกษาแกนนำของสกรระดับตำบลขุนคงจำนวน ห้า คนมาศึกษาทักษะกระบวนการการถ่ายทอดองค์ความรู้ เพื่อให้เข้าใจองค์ความรู้ทักษะกระบวนการต่างๆ สี่ นักศึกษาแกนนำ ห้า คนมาถ่ายทอดองค์ความรู้ต่อให้กับเพื่อนนักศึกษาสกรระดับตำบลขุนคง และขยายผลในกลุ่มผู้เรียนกลุ่มโซนประกอบด้วยสกรระดับตำบลหานแก้ว สิบ คน สกรระดับตำบลหนองแก้วจำนวน สิบ คน และสกรระดับตำบลหนองตองจำนวน สิบ คน ห้า มีการพัฒนาต่อยอดโดยการประชาสัมพันธ์สื่อออนไลน์เพจ เฟซบุ๊ก สกรระดับอำเภอหางดง และสื่อออนไลน์อื่นๆเพิ่มกิจกรรมในฐานการเรียนรู้ เพื่อรองรับการศึกษาเรียนรู้ทั้งภาครัฐและเอกชน เด็กและเยาวชนโรงเรียนในระบบและกลุ่มผู้สนใจ จากผลการดำเนินงานที่ผ่านมาส่งผลให้ได้รับรางวัลต้นแบบศูนย์เศรษฐกิจพอเพียงระดับอำเภอประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สกรระดับตำบลขุนคงขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านที่รับชมรับฟังการนำเสนอ ผลการดำเนินงานกศน.ตำบลต้นแบบ ห้า ดี Premium ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอบคุณค่ะ